เรื่องแรกนี่ดูในภาพเลยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะนี่เรื่องของยาเสพติดนะ
ใช่ ถูกครับ
ที่คุณบอกว่าทลายมาเนี่ยกลางเมืองสุพรรณเนี่ยนะ76กว่าล้านน่ะเกือบ100
ก็
ล้านเลยนะมันเยอะนะ
ต้องบอกว่ามัน เรื่องของยาเสพติดยังคงมีการระดมกวาดล้างกันอย่างต่อเนื่องนะ
ค่ะ
ถ้าไปเป็นในมุมของอาชญากรรมนะคุณอนิกานะฮะวันนี้เองเนี่ยในช่วงบ่าย
อืม
ที่ตำรวจภูธรภาค 1ทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ อืม
แล้วก็ยังมีคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะฮะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยมีพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
นะพร้อมทั้งทางท่านพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีอันนี้ก็ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็
ค่ะ
พลตำรวจโทจิรสันแก้วแสงเอก
อืม
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่1นะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็มีการแถลงผลปฏิบัติการการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดนะในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีโดยยึดได้มากกว่าเป็นของกลางก็คือยาบ้าเนี่ย 4,500,000 เม็ด
ค่ะ ค่ะ อืม เยอะมาก
ใช่นะฮะแล้วก็ยังมียาบ้าเป็นผงรออัดเม็ดเนี่ยมูลค่าทั้งหมดกว่า
ค่ะ
76,500,000 บาทด้วยกัน
อืม
ทีนี้เนี่ยคือปฏิบัติการเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากว่า
ค่ะ
จากการขยายผลนะจากการจับกุมผู้ต้องหาลักลอบลำเลียงยาเสพติดนะฮะจำนวน
อืม
1.4 ล้านเม็ดที่
ค่ะ
อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาใช่ไหม
อืม ขยายผลนะ
ใช่เขาก็สืบทราบโอเคสืบทราบจนรู้ว่าโอเคมีกลุ่มที่ลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนือ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มาเก็บไว้ที่อาคารพาณิชย์ในพื้นที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
อ๋อ
ด้านหลังโรงสีร้าง ก็เลยมีการนำกำลังไปสังเกตการจนพบกับทางด้านของนายเอและการนามสมมุตินะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขับรถเข้ามาในบ้านหลังดังกล่าวก็มีการแสดงตัวเข้าตรวจค้นแล้วก็ยังพบนายบีอันนี้นามสมมุติแล้วกัน
อืม ค่ะ
นะฮะซ่อนตัวอยู่ที่บริเวณชั้น 4 ของบ้าน
อ
นะฮะก็ผลืการตรวจค้นครับก็เจอทั้งเครื่องอัดเม็ดยาบ้า1เครื่อง
ม อันนี้เป็นเหมือนกับแท่นปั๊มยาบ้าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ของกลางด้วยยาบ้าชนิดเม็ด
อ๋อ
4เอาเป็นคร่าวๆตัวเลขกลมๆนะ
อืม
4,560,000 เม็ด
ค่ะ
ซุกซ่อนอยู่ในรถ2คันที่จอดอยู่บริเวณบ้านแล้วก็บริเวณเครื่องปั๊มยา ยาบ้าลักษณะเป็นผงซึ่งจะรออัดบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใสน้ำหนักรวมประมาณ18กิโลกรัมนะเจ้าหน้าที่ก็มีการควบคุมตัวทั้งสองนะพร้อมของกลางเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับเบื้องต้นเนี่ยก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็คือร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่1 นะหรือว่ายาบ้าไว้ในครอบครองนะเพื่อจำหน่ายแล้วก็ก่อให้เกิดการแพร่กระจายต่อสาธารณชน
อืม ค่ะ
นะทั้งนี้ยาเสพติดจำนวนดังกล่าวหากนำไปจำหน่ายในท้องตลาดคุณอนิกา
อืม จะยังไงล่ะเนี่ยเท่าไร
มูลค่าจะสูงกว่า
อืม
76,500,000 บาทด้วยกัน
ค่ะ
หลังจากนี้เดี๋ยวก็จะมีการขยายผลไปยังเครือข่ายที่อยู่เบื้องหลังรวมถึง
อะก็
ตรวจสอบทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องของผู้กระทำความผิดเพื่อใช้มาตรการในการบังคับ
อืม
ยึดทรัพย์แหละ
ค่ะ
นะในเรื่องนี้กันต่อไป
นะก็ต้องขยายผลแล้วทั้งกลุ่มผู้ค้าผู้สั่งการนะบุคคลในเครือข่ายยาเสพติดใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องของการกระทำความผิดเนี่ยเขาก็จะ
ถูกต้อง
นำมาตรการสมคบใช่ไหมสนับสนุนช่วยเหลือฟอกเงินแล้วก็ยึดทรัพย์สินเนี่ยมาใช้ดำเนินการกับบุคคลในเครือข่ายยาเสพติดนะคะ
ถูก ใช่ครับผม
อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีการขยายผลอย่างต่อเนื่องแน่นอนคุณผู้ฟังขานี่
ใช่
ไปทลายมานะกลางเมืองสุพรรณบุรี
ก็ทีนี้ดูมุมของทางท่านผู้ช่วยผบ.ตร.ก็คือพลตำรวจโทสำราญนวลมานะท่านก็ได้บอกเหมือนกันว่าโอเคจากการ
76 ล้าน ค่ะ อืมค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาทั้งสองรายก็รับสารภาพในข้อหาครอบครองยาเสพติดแล้วก็ยอมรับว่าโอเคท่านผลิตดังกล่าวเนี่ยมันอยู่ในครอบครองของตนเองแต่ปฏิเสธในข้อหาผลิตยาตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลมากนักแต่จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป
อืม อืม อ๋อ ค่ะ อื
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าไอ้เจ้าแท่นพิมพ์ผลิตตัวเนี้ย
ม ค่ะ
กลุ่มค้ายาเสพติดดังกล่าวอาจประกอบด้วยตนเอง
อ๋อ
ไม่ได้มีการนำเข้าจากต่างไม่ได้มีการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน
ทำกันเองผลิตกันเองประกอบเองอ๋อ
ไม่ได้สั่งเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะไม่ได้นำเข้ามาอืม
ถูกนะฮะเนื่องจากไม่มีความซับซ้อนและมีขนาดเล็ก
ค่ะ อืม
มีทั้งหมด7หัวตอก
ค่ะ
ได้ครั้งละเม็ดนะอยู่ระหว่างว่าตรวจสอบว่ามีกำลังการผลิตได้นาทีละกี่เม็ด
อ๋อ อื
แล้วก็เนื่องจากเครื่องดังกล่าวเนี่ยมีน้ำหนักมากแล้วก็แม้จะสามารถบรรจุใส่ในรถยนต์ได้แต่คาดว่าจะใช้ผลิตภายในบ้านมากกว่า
ม ค่ะ อืม
ขณะที่ส่วนผสมยาเบื้องต้นพบว่าใช้ยาบ้าที่เสียหรือขึ้นรา
ค่ะ อืม
มาผสมกับส่วนผสมอื่นเพื่อผลิตในปริมาณที่มากขึ้นใช่
จริงเหรอ ยาบ้าขึ้นราด้วยนะ
อันนี้เจ้าหน้าที่บอกเลย
โอ้
อันนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่า
ค่ะ
ใช้ส่วนผสมอื่นๆใดบ้างนะทั้งสารเสพติดแล้วก็แป้งสีที่ใช้ผสมแล้วก็สูตรนะฮะว่ามาจากแหล่งใดรวมถึงเดี๋ยวมีการตรวจสอบว่ายาบ้าที่ตรวจยึดได้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ผลิตจากแท่นผลิตยาที่ตรวจยึดได้หรือไม่
นะนะคะเรื่องใหญ่เหมือนกันคุณผู้ฟังค่ะแล้วก็ต้องขยายผลกันต่อเนื่องด้วย
อันนี้เขาต้องมาดูกันต่อ ใช่
นะ